สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาววันที่ 15 ตุลาคม 2563 ชุดนี้เป็นการคำนวณตัวเลขหวยลาว 4 ตัวตรง ปักหลักในงวดสุดท้าย มีการใช้สูตรนะคะทั้งหมด 4 สูตร ดังนี้ค่ะ สูตรที่ 1 เป็นหลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วย 9 สูตรที่ 2 หลักพันบวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 บวกด้วย 3 สูตรที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 2 สูตรที่ 4 หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วย 2 เริ่มทำการคำนวณย้อนหลังตั้งแต่งวดวันที่ 1 ตุลาคม มีสถิติที่นำมาให้รับชมในรอบนี้ทั้งหมด 3 งวด ตัวเลขหวยลาวชุดนี้เกิดจากการคำนวณสถิติหวยลาวย้อนหลัง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เริ่มคำนวณสูตรที่ 1 หลักพันคูณด้วย 2 ได้เลข 8 คูณ 2 เท่ากับ 6 บวกด้วยหลักร้อยคือเลข 8 คูณด้วย 2 เท่ากับ 6 หลัก 10 คือเลข 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 บวกด้วย 9 คงที่ ใช้ 6 บวก 6 เท่ากับ 12 2 บวก 8 ได้เท่ากับ 10 10 บวก 9 ได้เท่ากับ 19 สูตรที่ 2 หลักพันคือเลข 8 หลัก 10 คือเลข 4 หลักหน่วยคือเลข 9 คูณ 2 ได้ 18 ใช้ 8 บวก 4 เท่ากับ 12 2 บวก 8 เท่ากับ 10 10 บวก 3 ได้เท่ากับ 13 สูตรที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 2 ได้ 0 หลักพันคูณด้วย 2 ได้เท่ากับ 16 หลัก 10 คูณด้วย 2 ได้เท่ากับ 8 6 บวก 8 ได้เท่ากับ 14 สูตรที่ 4 หลักหมื่นคือเลข 0 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 คือเลข 6 หลักหน่วยคูณด้วย 2 คือเลข 9 คูณ 2 ได้เท่ากับ 18 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 8 ได้เท่ากับ 14 ใช้ 4 ค่ะ แก้ไขสูตรสุดท้ายนะคะ ใช้เป็นหลักหมื่นคือเลข 0 หลักพันคือเลข 8 8 คูณ 2 ได้ 16 หลักหน่วยคือเลข 9 นะคะ บวกกับ 2 คงที่ ใช้ 6 บวก 9 ได้เท่ากับ 15 5 บวก 2 ได้เท่ากับ 7 ได้ตัวเลขชุดแรกนะคะคือ 9 3 4 7 วันที่ 5 ตุลาคมตัวเลข 4 ตัวออกเป็น 3 9 7 4 งวดต่อไปสูตรที่ 1 หลักพันคูณด้วย 2 3 คูณ 2 ได้เท่ากับ 6 บวกด้วยหลักร้อยคือเลข 9 คูณ 2 ได้เท่ากับ 18 หลัก 10 คือ 7 คูณ 2 ได้เท่ากับ 14 บวกด้วย 9 คงที่นะคะ 6 บวกกับ 8 ได้เท่ากับ 14 4 บวก 4 ได้เท่ากับ 8 8 บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 7 สูตรที่ 2 ใช้หลักพันคือเลข 3 หลัก 10 คือเลข 7 หลักหน่วยคือเลข 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 ตามด้วย 3 คงที่ค่ะ 3 บวก 7 ได้ 10 10 บวก 8 ได้ 18 นะคะ 18 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 21 ใช้ 1 สูตรที่ 3 หลักหมื่นคือเลข 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 หลักพันคือเลข 3 คูณ 2 ได้เท่ากับ 6 หลัก 10 คือเลข 7 คูณ 2 ได้เท่ากับ 14 8 บวก 6 ได้เท่ากับ 14 4 บวก 4 ได้เท่ากับ 8 สูตรที่ 4 หลักหมื่นคือเลข 4 หลักพันคือเลข 3 คูณ 2 ได้เท่ากับ 6 หลักหน่วยคือเลข 4 บวกด้วย 2 4 บวก 6 ได้ 10 10 บวก 4 ได้ 14 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 ชุดตัวเลขที่เราคำนวณออกมาคือเลข 7 1 8 6 วันที่ 8 ตุลาคมออกเป็น 1 7 8 6 งวดวันที่ 8 ตุลาคมค่ะ สูตรที่ 1 ใช้หลักพันคือเลข 1 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 หลักร้อยคือเลข 7 คูณ 2 ได้เท่ากับ 14 หลัก 10 คือเลข 8 คูณ 2 ได้เท่ากับ 16 บวกด้วย 9 คงที่ ใช้ 2 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 6 ได้ 12 2 บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 11 สูตรที่ 2 หลักพันรอบนี้คือเลข 1 หลัก 10 คือเลข 8 บวกด้วยหลักหน่วยคือเลข 6 คูณ 2 ได้เท่ากับ 12 บวกกับ 3 คงที่ 1 บวก 8 เป็น 9 9 บวกกับ 2 เท่ากับ 11 11 บวก 3 เท่ากับ 14 สูตรที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 2 เท่ากับ 6 หลักพันคูณด้วย 2 เท่ากับ 2 หลัก 10 คูณด้วย 2 เท่ากับ 16 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 6 เท่ากับ 14 ใช้ 4 สูตรที่ 4 หลักหมื่นคือเลข 3 หลักพันคูณด้วย 2 ได้เท่ากับ 2 หลักหน่วยคือเลข 6 บวกกับ 2 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 6 ได้ 11 11 บวก 2 ได้เท่ากับ 13 ชุดที่เราคำนวณได้คือเลข 1443 วันที่ 12 ตุลาคมออกเป็น 1443 งวดวันที่ 12 ตุลาคมค่ะ สูตรที่ 1 ใช้เป็นหลักพันคือเลข 1 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 บวกด้วยหลักร้อยคือเลข 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 หลัก 10 คือเลข 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 บวกด้วย 9 คงที่นะคะ2บวก8ได้เท่ากับ 10 10บวก8ได้ 18 8บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 17 ใช้ 7 ค่ะ สูตรที่ 2 ใช้หลักพันคือเลข 1 บวกด้วยหลัก 10 คือเลข 4 หลักหน่วยคือเลข 3 คูณ 2 ได้เท่ากับ 6 บวกกับ 3 1บวก4ได้ 5 5บวก6ได้ 11 11บวก3ได้เท่ากับ 14 สูตรที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 2 ได้ 8 คูณ 2 ได้เท่ากับ 16 หลักพันคือเลข 1 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 หลัก 10 คือเลข 4 หลัก 10 คือเลข 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 ใช้ 8 นะคะ 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 8 ได้เท่ากับ 16 สูตรที่ 4 ใช้หลักหมื่นคือเลข 8 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 คือเลข 2 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ คือเลข 3 บวกกับ 2 คงที่ 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 3 ได้ 13 3 บวก 2 ได้เท่ากับ 5 ชุดตัวเลขรวมที่เราคำนวณออกมาได้นะคะ คือเลข 7465 เป็นตัวเลขคำนวณตามหลักที่ปักหลักบนล่างนะคะ จะเห็นว่าในงวดแรกเราคำนวณได้ 93 ผลออก 39 เราคำนวณได้ 47 ผลออก 74 เราคำนวณได้ 71 ผลออก 17 เราคำนวณได้ 86 ผลออก 86 เราคำนวณได้ 14 ผลออก 14 เราคำนวณได้ 43 ผลออก 43 นะคะ เพราะฉะนั้นชุดนี้ได้ทำการปักหลักแยกบนแยกล่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะนำไปใช้ก็อย่าลืมสลับตัวเลขด้วยนะคะ เป็นเลข 74 47 นะคะ 65 56 หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจะลองจับเป็นตัวเลขแยกก็จะได้เป็น 74 76 75 46 45 แล้วก็ 65 นะคะ เพิ่มมาอีกจะได้เป็น 6 ชุดจากชุด 2 ตัวที่จับแยกจาก 4 ตัวนะคะ ส่วน 3 ตัวก็จะได้เป็น 7 4 6 7 4 5 7 6 5 4 6 5 ตามนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ